มาค่ะวันนี้มาทำโยเกิร์ตไว้ทานเอง จะใช้นมสด 2 ลิตรนะคะ ถ้าเป็นโยเกิร์ตทำเองปกติจะไม่มีรสชาติหวานนะคะ เราก็เลยจะใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วย ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ไม่มีผลต่ออินซูลินในเลือดนะคะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้ค่ะ กินแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ น้ำตาลนี้ เราจะใส่น้ำตาลลงไปผสมกับนมแล้วก็คนให้ละลายก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยจุดไฟแล้วก็ตั้งให้นมแค่พออุ่นๆนะคะ ระดับความอุ่นก็คือความอุ่นที่นิ้วเราสามารถจุ่มได้ค่ะ อุ่นได้ที่แล้วก็ปิดไฟนะคะ จากนั้นก็ใส่โยเกิร์ตลงไป โยเกิร์ตให้ใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ที่เราใส่โยเกิร์ตลงไปเพราะจะเป็นการเป็นสารตั้งต้นให้กับโยเกิร์ตของเรานั่นเองค่ะ เราก็เลยไม่ให้นมมันร้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจุลินทรีย์ในโยเกิร์ตมันจะตุยก่อน คนโยเกิร์ตให้ละลายเข้ากับนมแล้วก็เอาไปใส่บรรจุภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ จะใส่เป็นถ้วยพลาสติกเซรามิกหรืออะไรก็ได้นะคะ ขอแค่มีฝาปิด หรือถ้าไม่มีฝาปิดก็เอาแรปไว้ก็ได้ค่ะ เพราะเราจะทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ หลังจากเราทำเสร็จแล้วให้เราวางไว้อุณหภูมิห้องนะคะ 7 ชั่วโมงขึ้นไปแต่อย่าเกิน 12 ชั่วโมงนะคะ วางไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็น เราทำเสร็จช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะปิดฝาทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้ตี 5:30นะคะ นมของเราก็กลายเป็นเนื้อโยเกิร์ตแล้วนะคะทำง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ เราก็จะได้โยเกิร์ตที่เราทำเองไว้ทานค่ะ ถ้าเปรียบเทียบจากครั้งก่อนที่เราทำเนื้อที่ได้จะแน่นมากเลยนะคะ ดูจากการที่เขาสามารถคว่ำได้เลย แต่รอบนี้รู้สึกว่ามันจะเหลวแล้วก็มีน้ำเวย์แยกชั้นออกมาแล้ว เราวางไว้ในเวลาที่เท่าๆกันนะคะ แต่อาจเพราะอุณหภูมิห้องที่ไม่เท่ากัน เพราะรอบแรกเราวางไว้อุณหภูมิห้องมันจะเย็นกว่านี้ ถ้าอุณหภูมิห้องค่อนข้างร้อนให้วางไว้สักประมาณไม่เกิน 8 ชั่วโมงดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอาเข้าตู้เย็นไว้ทานได้เลยค่ะ